สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำค้างลดพุงหลากหลายสไตล์นะคะ วันนี้อยู่กับเห็ดเผาะค่ะ ตรงปกเลย วันนี้จะพามาแกงเห็ดเผาะค่ะ เพื่อสุขภาพนะ เดี๋ยวมาดูว่าน้ำค้างจะใส่อะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบไม่เยอะค่ะ มีตะไคร้ มีพริก แล้วก็อันนี้คือลูกโดดนะคะ มีพริกแดงนะคะ มีกระเทียมนะคะ แล้วก็ใบอีตู่หรือว่าผักแมงลักนะคะ แล้วก็เห็ดต่างๆนะคะ นี่ค่ะ เห็ดอะไรบ้างใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่เห็ดอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เห็ดเผาะด้วย แค่นี้เองค่ะ วัตถุดิบไม่เยอะเลย แต่อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวไปล้างเห็ดก่อนนะคะ นี่ก็ล้างไปได้น้ำหนึ่งแล้วแหละ เดี๋ยวไปล้างอีกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนตั้งหม้อเลย นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ตำพริกกระเทียมหอมแดงนะคะ ตำให้เข้ากันแบบนี้เลย แล้วก็จะไปตักใส่หม้อน้ำเดือดนะ ไปดูเลยจ้า นี่ค่ะ แค่นี้พอนะคะ แบบหยาบๆนะ นี่นะ นี่กล้องอยู่นี่ อันนี้เห็นไหมคะ นะ แล้วแต่ความชอบนะ แต่ว่าที่บ้านทำแบบนี้นะคะ จะได้เคี้ยวพริกด้วย โอเค เดี๋ยวไปลงหม้อกัน หม้อพร้อมแล้วค่ะ เปิดแก๊สเลย เปิดฝา ใส่น้ำเปล่าจ้า เราจะแกงประมาณสองถ้วยนะคะเนาะ เพราะว่าเป็นมื้อเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ แกงหม้อใหญ่กินทั้งวันเลยนะคะ แค่นี้พอ เห็นไหมเอ่ย อุ้ยหม้อมันก็สะท้อนเนาะ โอเค เดี๋ยวน้ำเดือดเรามาดูใส่อะไรก่อนนะคะ อ่าค่ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็จะมาเอาเห็ดขึ้นจากน้ำนะคะ เห็ดล้างหลายน้ำแล้ว ส่วนเห็ดเผาะล้างแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะใส่เห็ดรวมเข้าไปด้วยนะคะ นี่นะ ดอกเขาน่ากินมากนะคะ อันนี้ล้างประมาณสี่น้ำแล้วนะคะ อันนี้น้ำที่สี่นะ ล้างให้เขาหมดดินนะคะ ค่อยๆล้าง เกินถ้วยนะเนี่ย แต่เดี๋ยวเขาก็ยุบนะคะ อุ้ย น้ำจะไหลไม่ต้องร้อนแล้วนะนี่ค่ะ แล้วก็ไปดูเลยใส่อะไรก่อนนะจ๊ะ นี่นะ เดี๋ยวจะใส่ตะไคร้ ใส่เลย น้ำกำลังจะเดือดเห็นไหมคะ ใส่ไปเลย เกลือหนึ่งช้อน เกลือป่น เดือดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเราทำหม้อเล็กเนาะ เกลือหนึ่งช้อนชา ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็รสดี รสดี รสดี แค่นี้นะคะ แล้วก็น้ำปลาใส่ตอนน้ำเดือด โอเค แค่นี้ค่ะ อู้พริก น้ำพริกที่เราตำสากกระจุ่มไปเลยค่ะ ที่เราตำกันเมื่อกี้เนาะ พริกตำ ตำหยาบๆนะคะ เดี๋ยวใส่ลูกโดดด้วย รอน้ำเดือดค่ะ ปิดฝา แกงถ้วยเดียวนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก็มาน้ำเดือดแล้วค่ะ แขนบาง ลูกโดด เห็ดเผาะ ถ้วยเดียว พอ พอไหมคะ ค่ะ พอเนาะ ที่เหลือเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ แค่นี้เองค่ะ เหลือใบอีตู่ยังไม่ใส่ ปิดไฟเอ้ยปิดฝาค่ะ แล้วเดี๋ยวมาใส่น้ำปลา โอเค เดี๋ยวรอให้เดือดก่อน นี่ค่ะ เดือดพล่านแล้วนะ เราก็ใส่น้ำปลาเลยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แค่นี้ค่ะ เพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้วน้ำปลาเราจะใส่ตอนที่น้ำเดือด เพื่อให้เขาหอมนะคะ น้ำค้างจะชอบทำแบบนี้นะคะ เวลาใส่ น้ำปลานะ ถ้าใครสังเกตจะเห็นจะรู้เลยว่าจะชอบใส่น้ำปลาตอนที่น้ำเดือด โอเค เรียบร้อย รอให้เห็ดสุกแล้วเราก็จะมาใส่ใบตู่ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เพราะว่าเรามีเห็ดสีชมพูด้วยนะคะ น้ำสีน่ากินมาก เราก็ใส่ผักอีตู่ไปเยอะๆเลยค่ะ หรือว่าใบแมงลักเนาะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ เคล็ดลับเลยนะ ถ้าแกงเห็ดไม่มีผักอีตู่นี่จบเลยนะทุกคน ปิดฝาให้ผักอีตู่สลดแล้วเราก็จะมาตักใส่ถ้วยกันเลย ถ้วยพร้อมแล้วค่ะ เมนูนี้นี่ จริงๆใส่ผักอีตู่แล้วก็ตักได้เลยนะ แล้วแต่คนแต่ว่าที่บ้านชอบแบบเนี้ย ไม่ต้องให้มันสุกมาก เดี๋ยวมันไปสุกเองค่ะ เพราะว่าน้ำมันเดือดพล่านละ ปิดแก๊สค่ะ ซูมลงมาที่ถ้วยเลยค่ะ โอเค อย่างนั้นละค่ะ สวยมาก ร้อนค่ะ นี่ค่ะ อืม อ่ะ อีกสักทัพพีหนึ่งเนาะ จะเอาเห็ดเผาะมาโชว์นะคะ เห็ดเผาะ ของหายาก ของอร่อย อ่ะ ไปค่ะ ไปกินกันสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แกงเห็ดเผาะร้อนๆยั่วๆเลยจ้า